สอบถามอาจารย์ครับว่า จุดของเซตหนึ่งจุดมันมีมูลค่าเท่าไหร่งงมานานอาจารย์ช่วยตอบ แบบละเอียดให้หน่อยขอบคุณครับ
<coughs> โอเคต้องบอก
งงเลยมันมาจากไหนวะไอ้จุดเนี่ย
โอเคต้องบอกงี้นะพูดตรงๆก่อนนะเบิร์ดพี่ก็ไม่ได้รู้นะแต่ว่าเอา concept ไปนะเอาวิธีคิดไปโอเคไหมครับ คือพี่เล่างี้ก่อนว่าเซ็ตเนี่ยนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยเบิร์ดเปิดวันแรกเนี่ย100จุด เปิดวันแรกนะวันแรกนะ100จุดวันแรกนะ100จุดนะครับ <coughs> แล้วก็นี่แหละมันก็เพิ่มเติบโตขึ้นมา10เด้งอ๋อ หุ้นไทยนี่คือโตมา10เด้งนะ40ปีแล้วนะ 40ปี 10เด้งนะครับ
<chuckles>
ก
อืม็
<coughs> หลักการคิดของ Index เนี่ยคืออย่างนี้มันจะเกิดจากการที่เอาราคาหุ้นนะครับนะเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก เฉลี่ยถ่วงน้ำหนักแปลว่าอะไรแปลว่า สมมติ หุ้นในตลาดหุ้นเนี่ยมีอยู่10ตัวแล้วกันเอาง่ายๆให้เห็นภาพนะครับหุ้นในตลาดเนี่ยมีอยู่10ตัวนะครับมีตัวที่1
อืม
2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับตัวที่1เนี่ยปรากฏว่ามันคือปตท.เบิร์ดโอ้โหน้ำหนักมันหนักมากเลยหุ้นตัวนี้ตัวเดียวนะเบิร์ดมี Market Cap นะเบิร์ด Market Cap นะ ของเขาเนี่ย 50% 50% ของเซ็ตเลยสมมตินะ 50% ของเซ็ตเลยดังนั้นเนี่ยทุกๆการเคลื่อนไหวทุกๆเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะที่มีราคาเคลื่อนไหวทั้งขึ้นทั้งลงเนี่ยนะครับของปตท.เนี่ยจะมีผลต่อเซ็ตเนี่ย <coughs> ก็ประมาณ ก็ครึ่งจุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะก็คือครึ่งนึงที่จะมีผลนะประมาณนี้เช่นเอางี้ถ้า 1% แล้วกันปตท.ขึ้น 1% ขึ้นนะขึ้น 1% เนี่ยเซ็ตขึ้น 0.5% โอเคไหม
อืม
เพราะมันครึ่งเพราะปตท. market cap ครึ่งนึงของเซ็ตไง get ปะก็ถ่วงน้ำหนักไง ประมาณนี้อย่างเงี้ยเห็นภาพไหมครับเนี่ยแล้วมันก็ถ่วงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ย <coughs> ต่อ1จุดเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่ได้รู้แล้วเพราะว่า <coughs> มันก็เป็นอย่างเงี้ยเข้ามาเรื่อยๆบางวันก็มีหุ้นเข้าหุ้นออกอะไรเงี้ยพวกเนี้ยก็จะมีผลต่อ index ไปเรื่อยๆประมาณนี้เบิร์ด แล้วอย่างที่บอกว่ามันคือส่วนผสมทั้งหมดของหุ้นทุกวันนี้ในตลาดหุ้นเนี่ยคือแบบเท่าไหร่อะ800กว่าตัว
แล้วก็เวทเอาอย่างงี้ใช่ไหม
weight เอาตามน้ำหนักเลยตาม Market Cap ครับเบิร์ด
อืม
ตาม Market Cap เลยครับ แต่นี่แหละมันคือปัญหาเพราะว่า <coughs> หุ้นบางตัว Market Cap เยอะจริงอย่างเช่น Delta อย่างเงี้ย Market Cap เยอะแต่ว่าสภาพคล่องน้อยอย่างเงี้ยนะ Free Float ต่ำอย่างเงี้ยมันทำให้ราคาหุ้นบางตัวเนี่ยจะแบบผันผวนรุนแรงมากๆก็จะทำให้มีผลต่อเซ็ตด้วยใช่ไหมทำให้เซ็ตเนี่ยก็ผันผวนเยอะตามไปด้วยอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าบางวันนะเบิร์ดที่หุ้นบางกลุ่มเองนะที่มันลงหนักๆหรือหุ้นยักษ์ๆอะเบิร์ดมันลงเนี่ยเซ็ตจะลงทันทีเลยเนี่ยเบิร์ดจะสังเกตทุกคนจะสังเกตได้เลย ครับเช่น
อืม
วันก่อนแล้วกันนะวันก่อน เดือนที่แล้วมั้งตอนเดือนนี้แหละเดือนนี้เนี่ยตอนที่ AOT อ่ะมันลงมาหนักๆเงี้ย ลงมาหนักๆเงี้ยลงแบบโอ้โหลงเยอะอ่ะลงเป็นแบบเกือบ 10% อะไรอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยเซ็ตก็ร่วงเลยเงี้ยนะหรือตอนที่หุ้นใหญ่ๆเนี่ยมันลงอะไรเงี้ยนะก็จะมีผลต่อเซ็ตสูงมากๆเนี่ยพวกหุ้นแบบ
อืม
top ไม่ใช่แค่ SET50 นะแบบ SET 10 อ่ะ <laughs> SET 10อ่ะ
อืม
พวกแบบ10ตัวแรกอะไรอย่างเงี้ยถ้าขึ้นลงเนี่ยเยอะๆเนี่ยก็จะมีผลต่อเซ็ตเยอะมาก เพราะว่ามันก็กด 80-20 อะเบิร์ตว่า <coughs> หุ้นเนี่ยแค่
อืม
20% ของตลาดหุ้นเนี่ยก็ contribute 80% ของเซ็ตแล้วอะ
อืม
market cap พวกนั้นก็เท่าไหร่แล้วปตทก็1ล้านล้านแล้ว
อืม
<coughs> ลองคิดดูเราหุ้นปตทตัวเดียวอะ1ล้านล้านบาทนะ market cap อะเกือบๆแล้วกันนะเกือบๆ8ประมาณว่า800,000ตอนเนี้ยนะ800,000ล้านล้านบาท800,000ล้านบาทพูดผิดนะ800,000ล้านบาท มันใส่หุ้น 1,000 ล้านล้านบาทได้กี่ตัว โอ้โห
<chuckles>
800ตัวอะไรเงี้ยเห็นภาพปะเนี่ยนั้นหุ้นแค่ไม่กี่ตัวมันก็
อืม
contribute หมดแหละนึกออกไหมครับ CPO เงี้ยก็กี่แสนล้านละ4แสนล้านละ
อืม
4-5 แสนล้านละอะไรอย่างเงี้ยขนาดหุ้นนะอย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะทำให้มันก็จะถ่วงค่อนข้างเยอะดังนั้นอีกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเบอร์ที่หลายๆคนนักลงทุนหลายคนเนี่ยก็พี่ว่ามองภาพผิด คือนักลงทุนหลายคนเนี่ยไปมองภาพเซ็ตโอ้ดูดิเซ็ตไม่ไปไหนเลย <coughs> เนี่ยเซ็ต10ปีที่ผ่านมาจาก 1,700 หรือ 1,200 อะไรอย่างเงี้ยนะแต่คำถามคืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าอย่าลืมว่าน้ำหนักเนี่ยมันไปถ่วงที่หุ้นตัวใหญ่แล้วพี่ถามต่อปตทคิดตามพี่นะปตท
อืม
<coughs> อะไรวะ CPO AOT ธนาคารทั้งหลายแหละพวกนี้หลักแบบโหหลักหลายหมื่นหลักแสนล้านกันทั้งนั้นนะใหญ่ๆทั้งนั้นนะ Advance อย่างเงี้ยอะใช่ป่ะ Advance นี่ก็หลายแสนล้านนะมูลค่าบริษัทอะนะครับคำถามคือบริษัทเหล่านี้เบิร์ต
อืม
พี่ถามว่าบริษัทเหล่านี้ โอกาสเติบโตในอนาคตอะเยอะหรือน้อย โอกาสเติบโต
น้อย
จะโตอีกเยอะไหมโตอีก1เท่าเยอะง่ายไหม นึกไม่ออกแล้ว
อืม
นึกไม่ออกแล้วจริงปะตรงข้ามด้วยบางบริษัทเนี่ยลดลงเรื่อยๆด้วยนะปตทเบิร์ตเมื่อ10ปีที่แล้วนะ10ปีที่แล้วปตทเนี่ย
อืม
market cap เกือบ2ล้านล้าน เกือบ2ล้านล้านตอนนี้เหลือ800,000อะ นั่นแปลว่า
อืม
market cap ของปตทเนี่ยลดลงมาเท่าไหร่เป็นล้านเลยนะ1ล้านล้านบาทนะที่ลดลงมา
อืม
เซ็ตจะไม่ลงได้ยังไงเบิร์ต get ปะอย่างที่บอกว่าเราต้องเข้าใจเซ็ตก่อนว่า SET เนี่ย index เนี่ยมันมาจากการถ่วงน้ำหนักพวกนี้
อืม
นี่ยังไม่นับ SCC นะปูนใหญ่นะปูนใหญ่ก็ลงมา 50% นะราคา10ปีที่ผ่านมา
อืม
นึกออกไหมแต่ key point คือถามว่า10ปีที่ผ่านมามีเศรษฐีหน้าใหม่ไหมในหุ้นมี
อืม
เพราะหุ้นตัวเล็กมันโตได้ไงจากหมื่นล้านเป็น 50,000 ล้านได้ไหม5เท่า ได้ เพิ่มมา 40,000 เองเพราะปตท.ลดมาตั้ง1ล้านล้านอ่ะ ใส่หุ้น10เด้งได้กี่ตัว
อืม อ
นึกออกไหม 10 ปีที่ผ่านมามีหุ้น10เด้งไม่รู้กี่ตัวเบิร์ต
ืม
เหมือนตลาดหุ้นนิเคอิที่ญี่ปุ่นเบิร์ตนิเคอิญี่ปุ่นเนี่ยพอเข้าสู่ lost decade เหมือนไทยเนี่ยที่เราเข้าอยู่เนี่ยนะครับนะญี่ปุ่นเนี่ยเข้า lost decade มา20ปีเต็มละ นิเคอิลงตลอดทาง <coughs> แนวโน้มนะลงตลอดทาง แต่มีหุ้น50เด้งนะ
อืม
เห็นภาพปะคำถามคือเราเป็น VI อ่ะเรา bottom up อ่ะเบิร์ตเราไม่ได้แบบ top down อ่ะ ถ้าเรา top down แน่นอนหุ้นไทยไม่ซื้อแน่นอน จริงปะ
อืม
ถ้า top down นะแบบซื้อเศรษฐกิจประเทศไม่ซื้อแน่นอนมันโตน้อย 1% 2% มันน้อยมากไม่ซื้อแน่นอนแต่เราซื้อ bottom up เราซื้อหุ้นรายตัวไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ
อืม
ดังนั้นฝากไว้อีกเรื่องนึง การฟังนักลงทุนเก่งๆบางคนหลายๆคนที่บอกว่าอุ้ย <coughs> หุ้นไทยมันแบบไม่นั่นไม่นี่นู่นโน่นแล้วอะไรเงี้ยเราต้องเข้าใจบริบทด้วย เรื่อง อายุเรื่องขนาดพอร์ต เรื่อง เนี่ยเรื่องหุ้นรายตัวเรื่องมุมมองรายตัวเรื่องมุมมอง top down อะไรเงี้ยเราต้องวิเคราะห์เขาด้วยว่าเขาเนี่ยเป็นแนวไหน เขาเป็น bottom up หรือเขาเป็น top down ถ้า top down แน่นอนไม่มีใครลงทุนอยู่แล้วหุ้นไทยไม่มีใครไม่มีอยู่แล้วไม่มีทาง
อืม อืมอืม
ครับประมาณนี้แต่ว่าจากประสบการณ์ตัวเองนะที่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งคุยกับพวก VI เก่งๆหลายๆคนนะบางคนก็ที่เราเชิญมานี่แหละนะ <laughs>
อืมอืม
พูดชื่อได้นะอย่างพี่มี่พี่เชาอะไรเงี้ยนะก็หลายคนก็พูดหมดว่า timing ตอนนี้ก็มันก็ น่าซื้ออะหุ้นไทยอะ
อืม
อ่ะ ประมาณนี้